ขอบคุณท่านประธานครับ ผมในฐานะประธานอนุกรรมาธิการที่ได้ศึกษาเรื่องนี้ต้องขอบคุณ ท่านสมาชิกวุฒิสภาทั้ง3ท่านทั้ง6ท่านนะครับท่านพลเรือเอกพัลลภ ตมิสานนท์ท่านสมชาย ท่านสุรสิทธิ์ตีทอง ท่านปานเทพกล้านรงค์ลาน ท่านเพิ่มพงษ์ชวลิตแล้วก็ท่าน รณวริศปริสัตตกูลนะฮะ ทุกคำถามทุกไม่ใช่ทุกคำถามทุกข้อสังเกตทุกรายละเอียดที่ท่านให้มาผมรับฟังทั้งหมดแล้วก็ อยู่ในกลุ่มเรื่องนี้ทั้งสิ้นนะครับ เพียงแต่ว่า ความจริงแล้วความซับซ้อนของสถานการณ์ในเมียนมาพวกเราทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่ามันค่อนข้างจะซับซ้อน มากขึ้นไม่เหมือนเมื่อหลายๆปีที่ผ่านมา พรุ่งนี้คงไม่ใช่วันนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปอีกวันหนึ่งแต่พรุ่งนี้อาจจะเป็นอะไรก็ได้ซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับก็ขออนุญาตตอบถ้า ผมไม่ได้เป็นหมอดูนะครับผมเลื่อนวาระนี้จากวันที่3ที่4มา แล้วก็ปรากฏว่าเกิดเหตุวันที่7 8 9มาถึงณวันนี้นะครับก็ พอดีเลยว่าอยู่ในความสนใจแล้วก็กระตุ้นให้มีความสนใจในเรื่องพวกนี้มากขึ้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมขออนุญาตตอบถ้ายังขาดตกบกพร่องยังไงหรือไม่ครบถ้วนก็ขอให้ทราบว่าได้บันทึกไว้หมดแล้วแต่ว่าตอบเฉพาะเท่าที่จับประเด็นได้นะครับท่านพัลลภนะครับ ผมคิดว่าสถานการณ์เรื่องนี้ในข้อเสนอ ของคณะอนุกรรมาธิการเสนอไว้ว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ที่ดีที่สุดก็คือแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ที่รากเหง้าของปัญหาก็คือการ reconciliation ของในเมียนมาซึ่ง โอกาสเกิดยากมากๆนะครับเดิมก็เป็น reconciliation เฉพาะเรื่องของชนกลุ่มน้อยกับ รัฐบาลทหารพม่าตอนนี้มีโจทย์เพิ่มเข้ามาอีกนะฮะมีรัฐบาล NUG National Unity Government แล้วก็มีกองกำลัง PDF ที่ต่อสู้ ในเมืองกับรัฐบาลทหารเมียนมาโจทย์ยากขึ้นไปนะครับโจทย์ยากขึ้นไป คงดีที่สุดถ้าเขาแก้ปัญหาตรงนั้นได้นะครับท่านพลเรือเอกพัลลภนะครับแต่ว่าเราคงไม่รอครับเราคงต้องแก้ปัญหาอย่างอื่นเพราะตรงนั้นค่อนข้างจะหวังผลค่อนข้างยากนะครับ ที่ท่านเห็นว่าขณะนี้สถานการณ์มันจะพลิกผันไปนั้นผมก็เห็นด้วยนะครับว่าสถานการณ์มันอาจจะไม่ใช่การเคลื่อนตัว รวมทั้งท่านเพิ่มพงษ์ด้วยนะครับว่าไม่ใช่เรื่องของการเคลื่อนตัวว่าพรุ่งนี้ วันนี้ก็เหมือนกับเมื่อวานที่เปลี่ยนไปอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ก็คงเหมือนวันนี้เลยคงไม่ใช่อย่างนั้นมันอาจจะมีสถานการณ์การ อพยพขนาดใหญ่จากการสู้รบเข้ามาในทุกที่ทุกทางและหลายท่านก็บอกแล้วว่าชายแดนด้านเราเป็นชายแดนที่อาจจะเข้ามาสะดวก ทั้ง กายภาพสะดวกทั้งทางด้านจิตใจมากที่สุดที่จะเข้ามาทางด้านนี้เพราะงั้นสถานการณ์ที่จะเตรียมการรองรับ ผู้อพยพขนาดใหญ่ การแก้ไขปัญหาเรื่องผู้หนีภัยจากการ ความไม่สงบที่ให้อยู่ชั่วคราวแล้วส่งกลับอาจจะไม่เพียงพอซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าฝ่ายความมั่นคงต้องประเมิน เป็นระยะระยะต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมานะครับ สถานการณ์ในเมียนมาไม่ใช่มีเฉพาะ PDF NUG กับรัฐบาล SAC แล้วก็ กลุ่มชนชาติพันธุ์เท่านั้นแต่มีเงาของมหาอำนาจใหญ่ๆทั้งจีนทั้งอินเดียแล้วก็สหรัฐอเมริกาทาบลงไปตรงนั้นซึ่งทำให้สถานการณ์มันยุ่งยากซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ ท่านสมชายฝากเรื่องของการผมคิดว่าประเด็นของท่านก็คืออยู่ตรงของการ assimilation คือสังคมไทยเราแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองที่เราเรียกกันสามารถที่จะผสมกลมกลืนคนชาติต่างๆที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารเราได้เป็นอย่างดีแต่มารุ่นใหม่ๆท่านก็หนักใจว่าจะมาขุดต้นหรือเผาต้นพระบรมโพธิสมภารเราหรือเปล่านะฮะก็เราหวังว่าเราจะสามารถทำความเข้าใจกับคนพวกนั้นได้เป็นอย่างดีว่าเรามีผลประโยชน์ได้เสียร่วมกันที่จะทำให้แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองของเราเนี่ยอยู่อย่างยั่งยืนก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับ ก็รับเอาไว้นะครับตรงนี้ว่ามันจะทำให้ราบรื่นได้อย่างไรบ้างนะครับ ท่านสุสิทธิ์ ท่านพูดถึงตรงนี้ท่านอยู่ใกล้ชิดกับทางศูนย์ที่ อยู่ในพื้นที่ทางแม่ฮ่องสอนนะครับแม่สุรินทร์แม่ลามาหลวงแถบนั้นนะฮะก็เป็นอย่างที่ท่านว่าแหละครับก็คือคนพวกนี้ก็เข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ ที่ท่านปานเทพบอกว่าพื้นที่ป่าสำคัญนะครับป่าต้นน้ำบ้างป่าอุทยานบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งก็จำเป็นต้องให้อยู่นะฮะก็มีการออกไปเก็บของป่าผมนึกไปถึงที่ มีตัวอย่างที่ฟินแลนด์สวีเดนนะครับที่ คนไทยไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ไปเก็บไอ้ผลไม้ป่าหรือ อะไรต่างๆพวกนี้เข้ามาจนกระทั่งเกินกำลังการหมุนเวียนการผลิตนะอันนี้ก็คงจะคล้ายๆกับเขาพัฒนาคาที่อยู่มานะครับก็อาจจะ มีความผลักดันที่จะพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดอยู่ในความเสี่ยงภัยมากกว่า ของคนไทยก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็เหมือนคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็อันนี้ก็รับท่านไว้นะครับว่ามันมีปัญหาเรื่องของการที่จะ ดูแลคนที่อยู่ในพื้นที่ แล้วก็เรื่องของการที่จะ จัดการกับคน 77,000 คนซึ่งหลายท่านบอกว่าไม่ใช่น้อยๆนะครับซึ่งตรงนี้หน่วยงานด้านความมั่นคงกระทรวงการต่างประเทศก็กำลังหารือกันอยู่หาแนวทางมาตลอดนะครับอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าตั้งแต่ผมรับราชการอยู่ก็ หาแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาพวกนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองเราที่สุดและไม่เป็นภาระนะครับก็ทราบดีครับว่าหัวกะทิหรือว่าส่วนที่เป็น รอยข้นๆขึ้นมาก็มีคนช้อนออกไป ในเบื้องต้นแล้วนะครับแต่ว่าที่เหลืออยู่ก็ไม่เป็นไรครับก็ค่อยๆกันช่วยหาทางถือว่าเขามีคุณค่าเท่ากันแล้วกันนะครับ ท่านปานเทพนะครับท่านปานเทพก็พูดถึงเรื่องของ ที่เราค่อนข้างจะรับ ภาระมากนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่สำคัญแล้วก็ท่านให้ข้อสังเกตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมียวดีผมเรียนอย่างนี้ครับว่า เรื่องผู้หนีภัยจากการสู้รบ เรื่องของผู้หนีภัยความไม่สงบจากเมียนมาที่เป็นสองเรื่องที่เราหยิบขึ้นมาเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสถานการณ์ที่หลายท่านพูดถึง ก็คือการมีปฏิสัมพันธ์หรือมีความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านที่เราเรียกว่าเมียนมา ทั้งในกรอบอาเซียน ในกรอบประเทศเพื่อนบ้านและในกรอบของสมาชิกของ UN มันใหญ่กว่าเรื่องสองเรื่องนี้เรื่องสองเรื่องนี้เป็นแค่ผลผลิตหรือปลายเหตุของปัญหาต่างๆพวกนี้ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กับ ประเทศเพื่อนบ้านผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวอย่างสะท้อนที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่7ที่ วันที่6ที่7ที่ผ่านมาเนี่ย มันสะท้อนเห็นว่าเราวางนโยบายพวกนี้ กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไรผมยังยืนยันนะครับว่าเรามีนโยบายที่จะจัดการประเทศเพื่อนบ้านโดยไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อันที่สองไม่ยอมให้ใครมาใช้ดินแดนของเราเข้าไปก่อเหตุในประเทศเพื่อนบ้านและเราจะไม่ก้าวก่ายแทรกแซงซึ่งอันนี้ก็เป็น charter ของอาเซียนโดยซ้ำไปนะครับแล้วเราก็ยึดถือปฏิบัติมานะครับท่านอาจจะเห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่7ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นเหตุการณ์ของบางท่านก็บอกเราชักศึกเข้าบ้านหรือเปล่า เข้าไป take side หรือไม่ ผมยืนยันนะครับว่าการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมทำโดยเท่าเทียมกันไม่ได้เลือกฝ่าย นะครับและเราไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเมื่อมีการอพยพหนีภัยเข้ามา ถ้าถือปืนเข้ามาฝ่ายทหารก็ต้องไปปลดอาวุธนะครับแล้วก็ ยึดเอาไว้นะครับแล้วก็จัดที่ทางให้อยู่ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมถ้าเป็นพลเรือนก็ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็เมื่อสถานการณ์เรียบร้อยก็ให้เขาเดินทางกลับออกไปเช่นเดียวกันครับเราให้ความช่วยเหลือต่อ คนที่หนีเข้ามาหรือแม้แต่เป็นกองกำลัง ที่ แตกพ่ายเข้ามาเราก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเช่นที่ว่านั้นนะครับแล้วก็ให้โดยเสมอภาคกันนะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อเริ่มการรัฐประหารเมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 นั้นเนี่ยนะฮะ มันก็จะมี ฝ่ายที่ตรงข้ามรัฐบาลทหารในขณะนี้ แตกพ่ายเข้ามานะครับ ทางหน่วยงานด้านความมั่นคงก็รับดูแลพวกนี้ถึงแม้ว่าจะมีเสียงจากรัฐบาลทหารของเมียนมาว่า ขอให้ส่งคนพวกนี้กลับไปผมคิดว่ารัฐบาลไทยเราไม่ทำรัฐบาลไทยเรามีพันธะ กับ องค์กรของโลกพันธะกับนานาชาติที่จะปฏิบัติให้เป็นไปตามพันธะกรณีต่างๆพวกนี้เราก็ปฏิบัติโดยเท่าเทียมกันนะโดยไม่เห็นแก่ว่าเราจะไปเข้าข้างรัฐบาล AC หรือจะไปเข้าข้าง ชนกลุ่มน้อยหรือฝ่ายที่ต่อต้านรัฐบาล เช่นเดียวกันครับใครจะมาใช้ดินแดนของเรา เพื่อเข้าไปก่อความไม่เรียบร้อยยากลำบาก ให้กับทางเมียนมาอย่างเช่น มาตั้ง สถานที่ฝึก เอาอาวุธเอาความช่วยเหลือพวกนี้ที่ไม่ถูกต้องเข้าไปเว้นแต่ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเราก็ไม่ยอมไปทำตรงนั้นผมคิดว่าการที่วางบทบาทของเราตรงนี้ไว้อย่างนี้ผมคิดว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้วนะครับ ทะเลาะกับเพื่อนบ้านนั้นไม่เหมือนทะเลาะกับคนที่อยู่ไกลๆนะครับท่านที่อยู่ในหมู่บ้านแล้วมีปัญหากับเพื่อนบ้านเนี่ย เช่นเดียวกันครับถ้ามีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆนะครับทะเลาะกันไม่หยุดนะครับครับอันนี้ก็เรียนท่านปานเทพนะครับส่วนท่าน เพิ่มพงศ์นะครับเมื่อกี้ผมพูดไปบางเรื่องแล้วนะครับเรื่องของ สถานการณ์ที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวอาจจะต้องมองทะลุไปในระดับที่ว่ามันมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องพวกนี้บ้างแล้วเราจะตั้ง หลักอย่างไรในการที่จะแก้ไขปัญหาระดับแมกโครที่มี มหาอำนาจและก็การเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆพวกนี้ผมคิดว่าหน่วยความมั่นคงได้ดูแลเรื่องพวกนี้อยู่หน่วยงานด้านที่เกี่ยวข้องต่างประเทศได้เฝ้าระวังสถานการณ์พวกนี้อยู่แล้วก็เราแก้ไขปัญหาเมียนมาภายใต้ฉันทามติ5ข้อของอาเซียนดังนั้นก็เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเรามีพันธะที่มากกว่าอาเซียนที่อยู่ไกลๆคือเราเป็นเพื่อนบ้าน 2,400.1 กิโลเมตรทั้งทางแดนทางบกทางน้ำติดต่อกับเราอยู่ปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นในเมียนมากระทบเราทั้งสิ้นนะครับทั้งเรื่องความปลอดภัยยาเสพติดผู้หลบหนีเข้าเมือง108ที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะงั้นเราได้ทราบและก็ตระหนักปัญหาพวกนี้เป็นอย่างดีนะครับสุดท้ายครับ ท่านรณวิทย์นะครับเรื่องของความร้าวฉาน ของประเทศเพื่อนบ้าน กับประชาชนที่อยู่ด้วยกันผมก็เห็นด้วยกับท่านนะครับว่าบางทีเราก็ไป ติดใจในเรื่องของในอดีตมากจนเกินไปนะครับแล้วก็ อันนี้ก็คงห้ามไม่ได้นะครับแต่ผมคิดว่าการให้การศึกษา การให้ความรู้ กับพี่น้องประชาชนทั้งในระบบโรงเรียนและนอกระบบโรงเรียนเพื่อให้ทราบการอยู่ร่วมกันของเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับที่จะไม่ให้เกิดการ ดูถูกดูหมิ่นหรือเหยียดหยามอะไรขึ้นมาไม่ใช่เฉพาะด้านเมียนมาหรอกครับด้านสปป.ลาวด้านกัมพูชาเราก็มีปัญหาพวกนี้มาตลอดเราก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ในส่วนที่จะแก้ไขปัญหาได้ให้ความรู้ให้ความเข้าใจที่ถูกต้องการอยู่ร่วมกันอย่างฉันมิตรพึ่งพาอาศัยกันอยู่การมีผลประโยชน์ร่วมกันเป็นเรื่องที่ดีสุดแต่ว่าถ้าจะมีคนที่แตกแยกออกไปก็คงเป็นเรื่องของออนไลน์เป็นเรื่องของฟุตปรินท์ต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งคงไปทำไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่ารัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่มีการส่งเสริมหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องพวกนี้ครับครับก็ขออนุญาตตอบกว้างๆนะครับแล้วก็รับ ขอบคุณเป็นอย่างมากแล้วก็รับข้อคิดเห็นของทุกท่านที่จะไปประกอบผมเสียดายอย่างเดียวนะครับว่าเรื่องนี้จับเฉพาะเรื่องของผู้หลบหนีภัยจากการสู้รบกับเรื่องผู้หนีภัยความไม่สงบเรียบร้อยแต่ถ้าจับปัญหาเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กับเมียนมาจะมีการศึกษาใหญ่ๆอีกชุดหนึ่งขึ้นมาอย่างไรก็ตามเสียดายนะครับว่าถ้าท่านสวท่านอยู่อีกสักวาระหนึ่งอาจจะได้ศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมแต่ไม่เป็นไรครับจะติดท้ายไว้ในรายงานว่าท่านสวชุดใหม่เข้ามาถ้าท่านจะกรุณาขยายขอบเขตของความสนใจในเรื่องพวกนี้ออกไปให้มากยิ่งขึ้นก็จะเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ